ไม่ได้เป็น คนที่พิเศษหรือวิเศษไปกว่าใคร พิมพ์รู้ดี ว่าพิมพ์เนี่ยเป็นคนที่ แตะต้องได้ พูดถึงได้ พิมพ์พูดอยู่เสมอ แม้กระทั่งตอนนี้ว่าพิมพ์เป็นแค่แม่ค้าธรรมดา ในไลฟ์ที่แล้วพิมพ์ก็พูดว่าพิมพ์เป็นแม่ค้าธรรมดาเธอฉันอายุสามสิบฉันเกิดพศสามสิบสาม ฉันสูงห้าสิบห้าฉันหนักสี่สิบเก้า ตัวกูสูงกว่าหมาหน่อยเดียว กูเป็นคนธรรมดา ทุกคนวิจารณ์ได้ แต่ขอยอมรับตามตรง ว่าแค่ช่วงเวลาที่คุณทักษิณ พูดถึงพิมพ์แค่ห้าวินาทีเมื่อคืนนี้ พิมพ์เจออะไรบ้าง ฟังพร้อมกันนะ เธอจะบอกว่าเขาแค่ชมเฉยๆห้าวินาทีมึงเป็นอะไร เธอฟังฉันพูดนะ เมื่อเช้า ฉันซื้อของบริจาค เป็นอุปกรณ์การแพทย์ และของบริจาคหน่วยอื่นๆมากมาย ฉันไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ เพราะฉันจะช่วยหลังบ้านฉันฉันทำคอนเทนต์ไม่ไหวเพราะอะไรคลิปมันออนไม่ทันมันออนทุกวัน ออนไม่ได้ ฉันซื้อของไปสองแสนกว่า คุณทักษิณพูดถึงดิฉันห้าวินาที ของถูกส่งไปให้ตอนเก้าโมงเช้าคุณทักษิณพูดเมื่อคืน ของดิฉันถูกส่งไปให้เก้าโมงเช้าลูกน้องฉันเอาของไปวางให้ เธอรู้ไหม หน่วยงานนั้นบอกให้ฉันเอาของกลับ เขาบอกเขาไม่รับของจากฉัน เขาบอกเขาไม่อยากมีปัญหา เธอรู้ไหมฉันโดนกดดันขนาดไหน เธอรู้ไหม นี่แค่พูดชมห้านาทีนะถ้าชมนาทีหนึ่งกูไม่ต้องหาที่นอนใหม่กันเลยเหรอ เธอรู้ไหมว่าฉันโดนอำนาจมืดขู่จะตรวจสอบกี่ครั้ง ฉันทำอะไรผิด ฉันขายของ ฉันโดนขู่ขู่กี่ครั้ง ถ้าเธอไม่รู้เธอรู้เอาไว้ด้วย ว่าฉันโดนกดดัน ที่ฉันพูดไม่ได้อีกเยอะมาก ถ้าเธอไม่รู้เธอรู้เอาไว้ด้วยว่าฉันโดนแอคหลุม ทักมาด่าทั้งทั้งที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไร ผลกระทบ จากการที่ เขาพูดถึงฉันเพราะต้องการแซะ รัฐบาล พูดเย้ยหยัน ทางการเมือง เขาพูดถึงดิฉันในเชิงขบขันคุณรู้ไหมว่าผลกระทบที่ดิฉันได้รับในฐานะผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าธรรมดาคนหนึ่ง ฉันโดนอะไรบ้าง ฉันอยู่ในสังคมนี้ฉันรู้ตัว ว่าฉันต้องทำอย่างไรฉันไม่พูด ฉันตั้งไลฟ์ขายของ ทำไมพิมพ์ถึงบอกว่าไม่อยากให้โยงทางการเมือง เหตุผลเป็นเพราะ กูขยับตัวไม่ได้เลย กูขยับตัวเมื่อไหร่ กลายเป็นว่า ฉันเจตนา ที่จะทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ดี ธุรกิจพิมพ์ทำด้วยความสุจริตลูกค้า พิมพ์ให้โอนตังเข้าบริษัทเพื่อจะส่งงบ ใช้หนี้แผ่นดิน เสียภาษี พิมพ์ระวังตัวที่สุด เธอรู้ไหม ฉันให้คน ลูกน้องฉัน ไปขอตั้งโรงพยาบาลสนามที่คลองเตย ฉันให้ไปอยู่สองอาทิตย์ เขาไล่ฉันกลับมา เธอรู้ไหม ว่าการที่ฉัน จะต้องแบกรับ ภาระลูกน้องอีกหลายร้อยชีวิต ฉันคนเดียวฉันทนได้ แต่พอถูกโยงแบบนี้มันมีผล ฉันแค่อยากทำธุรกิจ แล้วเอากำไรไปคืนสังคม มีคนบอกว่าฉันทำคอนเทนต์ แล้วมันดีกว่ากูโปรโมทเว็บพนันไหม มันดีกว่ากูแต่งตัวโป๊ ชวนแทงบอลไหม ฉันไม่อยากจะพูด จริงๆฉันโดนมากกว่านั้นฉันพูดไม่ได้ ทำไมถึงต้องทำความดีตอบแทนสังคมจะสร้างคอนเทนต์หรอ กลัวไม่มีคอนเทนต์ใช่ไหมถึงได้พูดแบบนี้ มึงฟังกูนะ กูเพิ่งจะมารวยสองปีนี่เอง กูจน กูเป็นแม่ค้าตลาดนัด กูหาเช้ากินค่ำ พ่อแม่กูส่งเรียนหนังสือกูก็เรียนหนังสือไม่จบ พ่อแม่กูขายข้าวแกงพ่อกูขับซาเล้ง กูเข้าใจคนจนดี ทำเพราะเข้าใจหัวอกเว้ย ลูกค้า พ่อแม่พิมพ์มีบ้านอยู่หลังหนึ่งสมัยก่อนอยู่วัดท่าพระ ส่งมาแล้วสิบสองปี บ้านต้องส่งยี่สิบปีปีที่สิบสามส่งไม่ไหวธนาคารยึด ชีวิตพังทลาย บ้านแตกสลายขาดแยกกันอยู่หนีนี่ กูเข้าใจความลำบาก กูเข้าใจคำว่าปากกัดตีนถีบกูเข้าใจคำว่าหาเช้ากินค่ำ กูเข้าใจคำว่าภาระหนี้สิน กูเข้าใจคำว่าความทุกข์ความทรมานจากการที่เราไม่มีสตางค์มันทุกข์ขนาดไหน กูรู้สึกผิด ที่สังคมแม่ง ไอ้เฮียประเดประดังเข้ามาซื้อของกูในขณะที่คนมันจนลงจนลง กูเลยคิดจะคืนตอบแทนให้สังคม พิมรี่พาย ถ้าเธอ เธอไม่ต้องทำความดีประเทศนี้มันจะเจริญ เธอไม่ต้องทำความดีอันนี้อ่านนะ เธอไม่ต้องทำความดีถ้าประเทศนี้มันเจริญ แล้วมันเจริญหรือยัง แล้วกูทำไม่ดีกว่าหรอ แล้วมึงจะให้กูดูไดรีวิวกระเป๋าแบรนด์เนมไหม มึงคิดดีๆ ก่อนที่มึงจะสาบกู มึงคิดดีๆกูคนธรรมดาอยู่ดีๆเอารูปกูไปให้ยศ พิมรี่พายขายทุกอย่างกรมหลวงออนไลน์เหี้ยอะไรนั่นน่ะมึงคิดดีๆสิ่งที่มึงทำเนี่ย มันมีผล ต่อคนคนหนึ่งขนาดไหน มึงคิดว่ากูทำไมคนรักคนชื่นชมในโซเชียลมึงคิดว่ากูมีกระตัง มึงคิดว่าทำไมมีแต่คนชอบกูชื่นชมกูกูไม่รอดหรอผิดค่ะ คนจะแทงกูทุกวัน แล้วยิ่งคุณทักษิณพูดแค่ห้าวินาที เอฟเฟกต์เกิดขึ้นกับกูมากมาย ท่านพูดเอาเอาขบขันท่านพูดเอาแดกดันรัฐบาล แต่เด็กผู้หญิง ที่ทำมาหาแดกขายของจับทางถูกในโซเชียล เสือกซวย ขยับตัวไม่ได้ มีคนตั้งกระทู้บอกว่า พิมพ์พูดว่า มึงโกรธกูไปเถอะเดี๋ยวกูทำความดีมึงก็มึงก็หายโกรธมึงแปลเจตนากูว่าอย่างไร กูถามว่าการกระทำของกูเนี่ยมึงบอกมึงฉลาด การกระทำของกูยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ การกระทำของกูยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ กูว่ากูชัดเจนนะ ทำไมพิมพ์ต้องพูด โมโหขนาดนั้นพิมพ์เดือดร้อนจริงๆ พิมพ์เดือดร้อนจากคำพูดของท่านจริงๆท่านอย่าบอกว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านแค่ชม ท่านเป็นสปอตไลท์ คนทั้งประเทศนี้พูดถึงท่าน ท่านพูดถึงใครคนนั้นได้รับผลกระทบหมด ถ้าจะให้พูดตรงๆรอบที่แล้วท่านคอเอา ท่านพูดว่าท่านจะไปซื้อวัคซีนท่านคุยกับปูตินให้เอาไหม เถียงกูไหมล่ะอีกสองวันวัคซีนมีเลย เถียงกูสิ แล้วรอบนี้ท่านพูดถึงพิมรี่พายเนี่ย พิมถามว่าพิมพ์อยู่ที่นี่พิมพ์จะอยู่อย่างไร ไม่ชอบพิมพ์ไม่เป็นไร แต่ลองนึก ว่าถ้าคุณเป็นดิฉัน คุณจะทำอย่างไร ใช่พิมพ์เป็นคนธรรมดาต้องวิจารณ์ได้ พิมพ์เป็นคนธรรมดาต้องวิจารณ์ได้ แต่คุณอย่าลืมนะ ดิฉันเป็นคนธรรมดา ดิฉันก็อยากอยู่แบบปลอดภัย เข้าใจไหม พิมพ์ขอบคุณมากยอมรับว่าตกใจมาก ยอมรับว่าตกใจมากที่ท่านพูดถึงห้าวินาทีเราตกใจมากไอ้เหี้ย มีชื่อกูด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยมีชื่อกูด้วยอ่ะ นายกรัฐมนตรีสมัยตอนที่กูเด็กๆอ่ะประถมอ่ะพูดถึงกูอ่ะมีชื่อกูด้วยอ่ะ แต่พอกูตื่นเช้ามาเก้าโมงอ่ะ กูส่งของไปบริจาคอ่ะซื้อของสองแสนกว่าอ่ะ จะไม่ออกนามอ่ะ เขาไล่กูอ่ะเขาบอกเอากลับไปไม่เอา ยกลงแล้วด้วยอ่ะ พิมก็เป็นคนปกติ ที่อยากทำมาหากินสบายๆเหมือนที่คุณคุณอยากทำมาหาแดกในประเทศเนี้ย แบบสบายๆ ไม่ต้องมากังวลว่าใครจะด่าใครจะว่าใครจะพูดถึงใครจะเป็นประเด็น แต่ในเมื่อบ้านเมืองมันเป็นแบบนี้อ่ะ คนรวยมันรวยขึ้นอ่ะ คนจนมันจนลงอ่ะ กูก็ไม่นิ่งดูดายอ่ะ ลูกเศรษฐีอ่ะที่เรียนหนังสือจบมามันก็รับช่วงจากพ่อจากแม่มันต่อธุรกิจมันซบเซาย่ำแย่มันก็มีเงินถุงเงินถังมันก็ไม่เอาตังออกมาใช้มันค้าขายไม่เป็นอ่ะมันรอวันที่สถานการณ์ปกติ ไอ้ลูกคนจนมันก็จนอยู่อย่างนั้นอ่ะมีตังอยู่สามพันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว จะขายสักหน่อยอ้าวไม่ให้มันไม่ให้มันเปิดร้านให้นั่งไอ้เหี้ยตังสามพันแม่งก็หมดไปอ่ะ แม่งไปสมัครงาน ไอ้เหี้ยก็ไม่รับ บริษัทบอกว่าบริษัทไม่มีผลประกอบการไม่มีนโยบายรับคนเพิ่ม คนแม่งก็ยิ่งจนลงจนลงจนลงอ่ะ แล้วมันมีกูมีโอกาสอ่ะ กูก็ทำคอนเทนต์ความดีอ่ะ กระเทยฟังนะ กระเทยจริงต้องฉลาดถ้ากระเทยถ้ากระเทยปลอมโง่ กระเทยฟัง เธอ ดูไม่ออกเหรอ เธอดูการกระทำฉันไม่ออกจริงๆเหรอ คนไทยฟัง มึงดูการกระทำกูไม่ออกจริงๆใช่ไหม กูยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ จากการกระทำ โอเคนะ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วนะ ฉันขายของนะ ขอขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุน เหมือนเดิมไม่ต้องให้กำลังใจวันนี้ได้พูดแล้วอึดอัดตั้งนาน ไม่กล้าพูด ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน ส่วนใครจะไม่ชอบ ยินดีและเคารพการตัดสินใจ และวัน